ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Summoners War Sky Arena กันนะครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ Monster Collab เนี่ยกำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะฮะ ก็คือมหาเวทผนึกมารทุกคนและหลายคนก็เหมือนคล้ายๆกับว่าไม่มี scroll นะวันนี้เราจะมาแชร์วิธีการหา scroll ทั้งหมดของเกมนี้แล้วกันนะครับว่ามันหา scroll ได้ยังไงบ้างเผื่อใครที่แบบเฮ้ยพี่ผมอยากเล่น ผมอยากมาเข้ามาจอยกับการที่แบบมาเปิด scroll หาตัวของ monster มหาเวทผนึกมารกัน วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการหา scroll ส้มทั้งหมดเลยนะครับใน moment ที่วันใช้นะครับผมประมาณนั้นละกันเนอะ อาจจะเป็น moment ของสายที่เป็นสายฟรีด้วยแล้วก็กึ่งกึ่งเติมด้วยประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้แบบเติม 100%หรือไม่ได้เติมจ๋าสายฟรีก็สามารถทำได้ สายที่แบบเติมน้อยก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับผมใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้WAN KUNG ด้วยนะครับผมอ่ะในขณะที่โมอยู่ขออนุญาตฟาร์มไปด้วยละกันนะครับอ่ะ คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับหรือคนที่เข้ามาเล่นเกม Summoners War นะฮะก็คือ scroll ส้มคือ scroll ที่เราจะเปิดหา monster กัน เกมนี้มี scroll หลากหลายมากๆ อันนี้ต้องอธิบายละเอียดนิดนึงนะ เพราะผู้เล่นเริ่มต้นอาจจะเข้ามาหรือผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่นเกมนี้อาจจะเข้ามาเยอะเนาะวิธีการหา scroll ของเกมนี้มีวิธีหลากหลายมากๆนะครับผมซึ่ง scroll เนี่ยมันแบ่งเป็นหลายส่วนด้วยกันนะครับ scroll เนี่ยคือ scroll ขาวนะครับหรือ คัมภีร์ธรรมดาที่เราเรียกกันก็คือ scroll ขาวเนาะมันจะเปิดได้ monster 1ถึง3ดาวเพื่อนๆจะเปิดได้ monster 1ถึง3ดาว ซึ่งถ้าเป็น monster collab โดยปกติจะเป็น monster ที่4ถึง5ดาวนั่นเองนะครับผม scroll ขาวเนี่ยเราตัดภาพทิ้งไปก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ไม่ได้โฟกัสเยอะนะครับทีนี้ถ้าเป็นตัวของ scroll แบบ scroll ส้มหรือ scroll คัมภีร์เวทมนต์อันเนี้ยนะครับผมมันหายังไงนะครับผม scroll ธาตุเขาเรียกว่า scroll ธาตุนะ scroll แบบวายุ scroll อัคคี scroll วารีนะครับรวมถึงเกี่ยวกับ scroll แสงมืดที่เราเรียกกันนะครับพวกนี้หายังไงบ้าง วันนี้จะมาเฉลยทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวขอลง detail เกี่ยวกับเรื่องของ scroll ส้มซะเยอะๆแล้วกันเนาะ scroll ส้มเนี่ยนะครับหลักๆเลยนะครับผมถ้าเรามาเล่นเกมนี้นะครับเราต้องฟาร์มเพื่อนๆเราต้องฟาร์มเกี่ยวกับในเรื่องของโหมดไคลอสนะครับเกมนี้มันจะแบ่งโหมดหลักๆนะครับผมออกเป็น3โหมดด้วยกันนะครับก็คือด่านเนื้อเรื่องด่านเนื้อเรื่องก็คือเราเล่นปกติได้ แต่ว่าด่านเนื้อเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถที่จะได้ในเรื่องของ scroll เพื่อนๆด่านเนื้อเรื่องเราจะได้แค่ scroll ขาว เราจะไม่ได้ scroll ส้มนะครับ เราจะได้แค่ scroll ขาวจะไม่ได้ scroll ส้มนะด่านเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีประมาณเนี้ยนะครับผมจนถึงซาก ชาลูกาปะไม่แน่ใจอ่านไม่ออก <laughs> อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยจริงๆนะผมประมาณนี้นะครับไอ้ด่านพวกเนี้ยมันจะได้แค่ scroll ขาวมันจะไม่ได้ตัวของ scroll ส้มนะครับถ้าจะเป็น scroll ส้มเนี่ยมันจะเป็น moment ของตัว dungeon ไคลอสนะครับทั้งหมดเลยนะ dungeon ไคลอสตั้งแต่ป้อมยักษ์นะครับยาวมาจนถึงโถงธาตุต่างๆนะครับมันจะได้ scroll ส้มหมดเลยนะครับเรามาดูสิ่งที่ drop ก็ได้เนี่ยสิ่งที่ drop ตรงเนี้ยนะครับมาดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมมันจะมีพวก scroll มา drop อยู่นะครับซึ่งถ้าเราฟาร์มในเรื่องของ dungeon ไคลอสเนี่ยเราจะได้ scroll เนาะต่อไปครับโหมดรอยแยกปัตตภีโหมดรอยแยกปัตตภีเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของ scroll เช่นเดียวกันนะครับผมสิ่งที่ drop นะ ดูสิ่งที่ drop นะครับนี่ ก็จะได้ scroll ส้มเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้ scroll ส้มเพื่อนๆให้แนะนำมาฟาร์มในเรื่องของรอยแยกปัตตภีนะครับแล้วก็ dungeon ไคลอสนั่นเองครับด่านเนี้ยฟาร์มอะไรก็ได้เราสามารถที่จะได้ scroll ส้มแต่ว่าก็เปอร์เซ็นต์ drop ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับต่อมานะครับผมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของหอคอยสู่สวรรค์นะครับผมหรือพูดง่ายคือที่เราชอบเรียกกันว่าหอ normal หอ hard อย่างเงี้ยหอต่างๆนะครับในแต่ละชั้นนะครับเวลาที่เราเคลียร์ไปถึงชั้นชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของ scroll หรือของรางวัลนะครับเรามาดูข้อมูลของรางวัลกันนะครับนี่ก็จะบอกว่า stage ที่ 1 ได้อะไรนะครับ stage ที่ 5 ได้อะไรนะครับก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผมแต่ละ stage ที่ผ่านไปปั๊บเนี่ยเราก็จะได้พวก scroll ทรง scroll ส้มนั่นเองนะครับแล้วก็หอ hard เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้มันก็จะได้พวก scroll ส้ม scroll อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวของหอ hell เงี้ยก็จะได้พวก scroll ทรง scroll ส้มด้วยเช่นกันนะครับประมาณนี้ก็จะมีเงื่อนไขรางวัลต่างๆให้เนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ย moment ของหอ hell นะประมาณนี้ครับซึ่ง scroll เนี่ยถ้าเป็นภาพ moment ของการฟาร์มเนี่ยจะแบ่งเป็น3โหมด dungeon ไคลอสรอยแยกปัตตภีนะครับผมแล้วก็หอคอยสู่สวรรค์นั่นเองครับแบ่งเป็น3โหมดนี่คือเป็น3โหมดที่เราจะหาได้แบบทั่วๆไปนั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็นโหมดที่เริ่มคอนเทนต์การตีคนกันบ้างนะครับคอนเทนต์การตีคนนะครับโหมดคอนเทนต์การตีคนก็จะแบ่งเป็น moment Guild War นะครับผม Arena แล้วก็ RTA การตีคนจะแบ่งเป็นทั้งหมด3โหมดด้วยกันนะครับสมมติในกรณีที่เป็น Guild War Sig War แล้วกันนะผมชอบเรียก Guild War Sig War เนาะมาร้านค้าครับเวลาที่เราอยู่กิลหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราฟาร์มหรือเราเล่นคอนเทนต์กิลเนี่ยเราก็จะได้ตัวของแต้มกิลหรือเหรียญกิลมาเอาแต้มกิลกับเหรียญกิลตรงเนี้ยนะครับผมมาสามารถซื้อตัวของ scroll ส้มได้ scroll ส้มของแต้มร้านค้ากิลเนี่ยมันจะได้15ใบต่อสัปดาห์นะครับผมก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยไปกว่านี้นะครับผม15ใบต่อสัปดาห์นะครับซื้อเสร็จปั๊บเราก็จะไปซื้ออย่างอื่นก็ได้แล้วแต่เราอาจจะไปซื้อ scroll ธาตุก็ได้เงี้ยประมาณนั้นละกันเนอะแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็คือในเรื่องของตัว arena ทุกคน arena ตรงนี้นะครับผม arena เนี่ยจะแบ่งเป็น2โหมดก็คือ arena ปกติกับ World Arena นั่นเองนะครับผม arena ปกตินะครับผมใน1อาทิตย์นะครับเราจะซื้อ scroll ส้มได้ทั้งหมด15อันเช่นกันนะครับผม เราจะซื้อ scroll ส้มได้ทั้งหมด15อันเช่นกันนะครับผมประมาณนี้ พอเราซื้อ scroll ส้มเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ต้องรออาทิตย์หน้าอารมณ์ของคอนเทนต์ arena กับ Guild War เนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆก็คือมันจะ maximum อยู่ที่15อันนั่นเองนะครับผม ต่อไปพอเราซื้อคอนเทนต์ arena เสร็จปั๊บเนี่ยมา World Arena ครับหรือที่เราจะชอบเรียกกันว่า RTA นะ RTA เนี่ยเราก็มาซื้อนะครับผมตัวของ scroll ได้นะครับผมใน1อาทิตย์เนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด15อันต่ออาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับประมาณนั้นนะครับในคอนเทนต์ฟาร์ม ก็ได้ scroll ในคอนเทนต์ตีคนก็ได้ scroll แต่คอนเทนต์ตีคนเนี่ยมันจะจำกัดหน่อยว่าเอ้ยคุณจะสามารถได้ scroll เท่านี้นะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมแล้ววิธีการทำอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำแล้วได้ scroll ก็คือ การรีร้านปาวานนะครับหรือที่เราชอบเรียกกันว่ารีร้านรีร้านอย่างเงี้ยคือการรีร้านเนี่ยมันจะเป็นร้านค้าเวทมนต์เพื่อนๆหน้าตาผมอาจจะไม่ได้เหมือนกับหลายๆคนเนาะแต่ว่าชื่อมันก็คือร้านค้าเวทมนต์ครับซึ่งร้านค้าเวทมนต์เนี่ยเวลาที่เราเข้ามาร้านค้าเนี้ยนะครับใน1ทุกชั่วโมงเนี่ยใน1ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นการ refresh แบบรีไปเรื่อยๆซึ่ง item แต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ซ้ำกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทดลองรีให้ดูแล้วกันนะครับว่าเอ้ยเราจะได้ scroll ส้มยังไงบ้างนะครับผมอ่ะมา อันนี้จะใช้3เพชรในการรีครั้งหนึ่งนะผมอ่ะประมาณนี้ปกติเนี่ยถ้าเราจะรีเนี่ยถ้าเราแบบเป็นสายฟรีไม่ได้มีเพชรเยอะเราก็ต้องรอ1ชั่วโมงให้ร้านมันรีก่อนแต่ถ้าเรามีเพชรเยอะเรารู้สึกว่าเราอยากได้ scroll เงี้ยเราก็สามารถที่จะมากดเพชรตรงนี้แล้วก็รีได้นั่นเองครับแต่ว่าแนะนำว่าไม่ควรให้ทำแนะนำว่าไม่ควรทำนะครับเพราะว่าไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะผมว่าเอาเพชรเนี่ยไปฟาร์มเอา rune เอาอะไรต่างๆดีกว่านะครับอันนี้เป็นวิธีการหา scroll อีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะใช้แบบนี้ไปนะครับรีอย่างเงี้ยอันนี้ผมอาจจะเลื่อนผ่านไปเลยแล้วกันเนี่ยรีไปปุ๊บ รีแบบเนี้ยถ้าเจอ scroll ส้มผมอาจจะเบรกนะครับแล้วก็อาจจะรีให้ดูแค่ครั้งเดียวนะครับประมาณนั้นนี่รีไปมันจะมีพวก scroll ขาว monster นะครับแล้วก็รีหา scroll ส้มไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ ถ้าเจอปั๊บเราก็เบรกนะครับผมอ่ะเห็นไหม ยังไม่เจอ scroll ส้มเลยนะก็ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายขนาดนั้นนะเพื่อนๆเราอาจจะรีไป10รอบ20รอบก็ได้นะครับก่อนจะเจอ scroll ส้ม1 scroll นะซึ่งส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยคุ้มเอาเพชรตรงนี้ไปฟาร์มจะดีกว่านะครับผมประมาณนี้เห็นไหมยังไม่เจอเลยก็ใช่ว่าจะหาง่ายก็หายากพอสมควรอยู่นะครับ นี่คือตัวของ scroll ส้มไม่ออกเลยฮะ scroll ส้มไม่ออกเลยเพื่อนๆนี่ ยาวๆไปครับ ยาวๆไป รียาวๆรียาวๆไปฮะหนุ่มๆเรียบร้อย วนไปวนไปวนไปอันนี้เป็น rune นะเดี๋ยวดู rune นี่โอ้โห rune ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วะ scroll ส้มตอนนี้คือเพชรไหลเนี่ย scroll ส้มแบบนี้เป็นต้นสมมติว่าเรารีร้านเสร็จปั๊บเรียบร้อยเนี่ยเราจะมีโอกาสที่ได้ scroll ส้มแบบนี้แต่ว่า scroll ส้มเนี่ยเราจะได้แค่ครั้งละใบนะครับเพื่อนๆครั้งละใบเนาะแล้วก็ซื้อมา มันใช้เงินประมาณ100กว่า K นะครับในการซื้อเนาะต่อไปนะครับผมสำหรับคนที่แบบเริ่มแบบมีเพชรเยอะแล้วรู้สึกว่าไม่รู้จะเอาเพชรไปทำอะไรเลยพี่อะไรเงี้ยนะครับผมก็นี่เลยครับสามารถที่จะเอาเพชรเนี่ยมาซื้อ scroll ได้สมมติเราซื้อ scroll เนี่ย750เป็นแพ็ค750เพชรเนาะเอามาซื้อ scroll ตรงนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมไม่เชียร์นะอันนี้บอกก่อนเลย <laughs> ว่าไม่เชียร์นะครับผมให้ค่อยๆเก็บเอาดีกว่านะครับไม่ควรเอาเพชรมาซื้อแต่ว่ามันเป็นวิธีการหา scroll อีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับไม่แนะนำนะอันนี้ไม่แนะนำนะครับแต่ว่าใครที่แบบพี่ผมแบบ ผมไม่ได้กังวลเรื่องตังค์มากก็จัดไปครับหนู ก็ตัดไปได้เลยนะผมประมาณนั้นละกันหนึ่งก็นี่คือวิธีการหาเพชรโดยภาพรวมแล้วกันนะครับแต่ทีเนี้ยมันมีวิธีหนึ่งที่หาเพชรได้แบบไม่จำกัดเลยคือเติมครับ คุณจะสามารถเอา scroll จากไหนก็ได้แบบอยากได้แบบ scroll เยอะๆ เติมครับ อันนี้เรื่องจริงเติมอัดเติมอัดนะครับแป๊บเดียวคุณได้ scroll แบบ all around มากๆ อย่างแพ็คพวกนี้ต่างๆเนี่ยคุณสามารถเติมผ่าน Power Pay ได้เลยนะครับผมซึ่งถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100%นะครับเวลาที่เราเติมเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะได้ scroll มาเปิดหา monster กันนะครับผมโอ้ต้องเรียกได้ว่า scroll เนี่ยวิธีการหา scroll เกมเนี้ยไม่ยากมากนะครับไม่ยากเลยนะครับผม easy มาก เพียงแค่คุณเติมคือคุณก็ได้แล้วเรียบร้อยเพียงแค่คุณเติมคุณก็ได้ scroll อย่างที่คุณชอบแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับประมาณนั้นละกันเนอะนี่คือวิธีการหา scroll ทั้งหมดเลยนะครับผมในเกมของเกม Summoners War Sky Arena นะครับใครที่อยากได้ scroll เยอะๆนะครับผมก็แนะนำว่าทำตามวิธีที่วันบอกได้เนี่ยคือแป๊บเดียวก็ได้ scroll แล้วอย่างอาทิตย์หนึ่งอย่างเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะดอง scroll ได้เฉลี่ยนะครับประมาณแบบ standard นะครับ300ถึง400ใบต่อ 1 เดือนนะ300ถึง400ใบต่อ 1 เดือนนะครับที่เหลือก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า scroll เกมนี้ก็ใช่ว่าจะ drop ง่ายขนาดนั้นนะครับผมอย่างตอนนี้ผมฟาร์มอยู่ใช่ไหมผมฟาร์มตัวของ golem อย่างเงี้ยก็เวลาที่มัน drop scroll มาก็คือจบอะไรประมาณนี้เป็นต้นคือเราได้ scroll มาด้วยอย่างเงี้ยได้ rune มาด้วยอย่างเงี้ยมันคุ้มกว่านะครับเอาเพชรมาถลุงเกี่ยวกับเรื่องการฟาร์มน่าจะดีกว่า ไม่ค่อยเชียร์ให้ไปทำอย่างอื่นนะครับผมประมาณนั้นละกันเนอร์ แล้วก็ไปไต่หออย่างเงี้ยครับไปไต่หอเอาตี arena เอาอะไรครับผมมัน easy กว่าเยอะมัน easy กว่าเยอะ โอเคประมาณนี้นะฮะ easy easy นะครับผมนี่ประมาณนี้จอดนะครับโอเคครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับว่าคุณได้ scroll เท่าไหร่กันแล้วบ้างนะครับอยากรู้อยากรู้อยากมีเพื่อนเปิดด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ see you next time นะจ๊ะเจ๊เจ๊